ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้ประเทศไทยของเราฮอตและเป็นที่หมายปองในการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากค่ะ ซึ่งรวมไปถึงซุปตาร์ชาวจีนด้วยเช่นกัน มาค่ะแอดจะพาไปดูกันว่ามีใครกันบ้าง และพวกเขาไปเช็คอิน location ปังๆที่ไหนของไทยกันบ้าง ไปดูกันเลย จีจิ้งอี้ค่ะนางเอกและไอดอลชื่อดัง ซึ่งแฟนๆซีรีส์คุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี เพราะเธอมีผลงานซีรีส์ปังๆหลายเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำนานหยุนซี กุ่นรักกลิ่นบุปผา จันทราลิขิตรัก ตำนานเจียนหนานอะไรประมาณนี้ โดยที่เซียวจีเธอไปเช็คอินที่สกายวอล์กราชประสงค์ค่ะ แถมใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนไทยด้วยปักชื่อตัวเองว่าจีจิงอี้เก้าเก้าหนึ่งไว้อีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลงรักในความน่ารักสดใสของเธอไปเต็มๆเลยค่ะ กงจิ้นหรือไซมอนกง พระเอกหนุ่มหล่อชาวจีนผู้โด่งดังจากซีรีส์นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า และกำลังจะมีผลงานซีรีส์ประกบคู่กับนางเอกคนสวยตีลี่เลอปา โดยการมาครั้งนี้เขามาเรื่องงานค่ะ เขาเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต แต่เมื่อหลายปีก่อนเขาก็เคยมาเที่ยวภูเก็ตเป็นการส่วนตัวมาแล้ว สงสัยจะหลงรักทะเลไทยแน่นอนเลยค่ะหยางหยางพระเอกหนุ่มสุดฮอตจากซีรีส์เทียบท้าปฐพีเขาเดินทางมาพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา โดยหนุ่มหยางหยางได้โพสต์ภาพเซลฟี่ของตัวเองกับวิวทะเลภูเก็ต บอกเลยค่ะว่าดีต่อใจมากจ้าเฉิงเซียวไอดอลสาวสวยมากความสามารถจากวง Cosmic Girl แฟนๆซีรีส์คงจะคุ้นหน้าเธอจากซีรีส์มหัศจรรย์สัมผัสรักและลักยิ้มของเธอ เธอเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าเธอคนนี้น่ารักและแซ่บเวอร์มากค่ะหลี่ข่ายซินนางเอกสาวสวยหน้าหวานจากซีรีส์ชายากำมะลอค่ะ เธอเดินทางมาในช่วงเดือนมกราคมค่ะ เธอเช็คอินหลายที่ในประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดจตุจักร ตลาดน้ำอัมพวา ทะเลหัวหิน รวมไปถึงยังทำกิจกรรมแนว adventure อีกด้วยค่ะวิกตอเรียซ่ง ซุปตาสาวสวยมากความสามารถเป็นทั้งนักร้องนักแสดงและนางแบบมีผลงานมากมายเลยทีเดียว ครั้งนี้เธอเดินทางมาพักร้อนที่ภูเก็ตทำเอาทะเลอันดามันร้อนฉ่าเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนื้อหอมสุดๆเลยค่ะ สามารถครองใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและซุปตาแดนมังกรได้ดีทีเดียว ฮอตไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ